การทดลองเรื่องเลนส์และเลนส์ประกอบ
วัตถุประสงค์การทดลองนะคะ ก็เพื่อศึกษาหาความยาวโฟกัสของเลนส์นะคะ ทั้งเลนส์นูนและเลนส์เว้านะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังศึกษาถึงเรื่องของโครงสร้างของกล้องจุลทรรศน์เลนส์ประกอบนะคะ หาความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้ตา และความยาวโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุ และยังสามารถที่จะหาค่ากำลังขยายของกล้องได้ด้วยนะคะ
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ เรื่องเลนส์และเลนส์ประกอบก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ โดยที่เราจะมีเลนส์เบอร์ 1 นะคะ เป็นเลนส์นูนนะคะ ขนาดบวก 50 มิลลิเมตร เลนส์นูนเบอร์ 2 ขนาดบวก 100 มิลลิเมตร เลนส์นูนเบอร์ 3 ขนาดบวก 150 มิลลิเมตร และตัวสุดท้ายเป็นเลนส์เว้านะคะ ขนาดลบ 150 มิลลิเมตร อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 นะคะ ก็คือรางที่ใช้ในการประกอบชุดทดลองเลนส์นะคะ ซึ่งก็จะมีตัวรางซึ่งมีสเกลในหน่วยเซนติเมตรติดอยู่บนแถบของตัวรางนะคะ แล้วก็มีฐานรองราง 2 ฝั่งนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 3 นะคะ ก็คือ power supply นะคะ หรือแหล่งจ่ายกระแสไฟฟ้านะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ ที่ใช้ในการทดลองวันนี้นะคะ และชิ้นที่ 4 ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ก็จะเป็น light source นะคะ ก็จะใช้ต่อพ่วงกับ ตัวแหล่งจ่ายไฟตัวนี้นั่นเองนะคะ สำหรับชิ้นที่ 5 นะคะ ก็คือฉากรับภาพนะคะ ฉากรับภาพก็จะมีอยู่ 2 ฝั่ง ฝั่งด้านหนึ่งเนี่ยก็จะมีสเกล ด้านหนึ่งก็จะไม่มีสเกลนะคะ สำหรับชิ้นที่ 6 ก็จะเป็นช่องต่อนะคะสำหรับใช้เอาฉากรับภาพเนี่ยลงไปต่อหรือเอาเลนส์ลงไปต่อนะคะ ซึ่งจะมี 3 ช่องด้วยกัน แต่ละช่องก็จะมีขีดลากมานะคะ ที่ด้านข้างนะคะ ด้านมาด้านบนแล้วก็มาถึงด้านข้างนะคะ เพื่อใช้บอกตำแหน่งนะคะ บนสเกลนะคะของรางนะคะ ว่าตอนนี้ขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ แล้วชิ้นที่ 7 ก็คือตัววัตถุภาพชนิดที่ 1 นะคะ ต่อไปนะคะ ชิ้นที่ 8 อันนี้ก็จะเป็นวัตถุภาพชนิดที่ 2 นะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ จะมีสล็อตหรือช่องต่อเนี่ยสำหรับเสียบลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ ชิ้นที่ 9 ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ แบบที่ 1 แล้วนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบที่ 2 นะคะ เดี๋ยวก็จะมีวิธีการสาธิตจะมีวิธีการใช้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะแสดงให้ดูถึงการตั้งรางนะคะ ที่มีสเกลลงบนขารองรางนะคะ เราก็จะตั้งแบบนี้ทั้งทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ เราจะไม่วางรางไว้กับพื้นโดยตรงนะคะ เพราะว่าเวลาเราขยับเลื่อนเนี่ยก็จะได้สะดวกขึ้นถ้ามันอยู่บนขารองรางนะคะ วิธีการวางเนี่ยจะต้องวางให้ตัวรางเนี่ยขนานไปกับพื้นโต๊ะนะคะ ไม่เอียงหรือสูงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการต่อแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ หรือ power supply เข้ากับแหล่งแสงนะคะ โดยที่เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ดังต่อไปนี้ 1 ก็คือช่องต่อนะคะ 2 ก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงแบบที่1นะคะ แล้วก็แหล่งแสงนะคะ แล้วก็ตัว power supply เองนะคะ ขั้นตอนก็คือเราจะเอาอุปกรณ์ต่อพ่วงที่1เนี่ยเสียบลงไปที่ช่องต่อนะคะ แล้วเอาช่องต่อไปวางบนรางนะคะ ขณะเดียวกันเราก็จะเอาแหล่งแสงเนี่ยประกบเข้าไปนะคะในอุปกรณ์ต่อพ่วงที่1ซึ่งมันจะมาอยู่ด้านหลังดังรูปนะคะ เราก็จะนำสายนะคะที่เชื่อมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับตัวแหล่งแสงเนี่ยต่อเข้ากับ power supply นะคะ เราก็ทำการเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็กดเปิดได้เลยนะคะ ทีนี้อันนี้เนี่ยเราก็ควรจะตั้งค่าความต่างศักย์ของแหล่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้ที่ไม่เกิน 12 โวลต์นะคะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะตั้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้น ห้ามปรับนะคะ เพิ่ม ความต่างศักย์ให้กับตัว power supply เด็ดขาดนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอากระดาษมาปิดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้นักศึกษาเนี่ยทำการปรับปุ่มใดๆสำหรับการทดลองตอนที่1นะคะ ในการทดลองเรื่องเลนส์และเลนส์ประกอบนะคะ ก็จะเป็นการหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนและเลนส์เว้านะคะ โดยที่เราจะใช้วัตถุภาพเป็นวัตถุภาพชนิดที่1นะคะ เมื่อเราทำการติดตั้งแหล่งแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาวัตถุภาพเนี่ยเสียบลงไปในที่ช่องเสียบเดียวกันกับตัวแหล่งแสงนะคะ โดยที่เราจะให้ขีดนะคะของตัววัตถุภาพเนี่ยชี้ลงไปที่เลข0นะคะของราง ชุดอุปกรณ์ที่ตั้งเอาไว้แล้วนะคะ วัตถุภาพจะอยู่ที่ตำแหน่ง0นะคะ ในขณะที่เลนส์เนี่ยเราก็จะเลื่อนกลับมาเลื่อนมาเริ่มต้นที่ตำแหน่ง 5 เซนนะคะ ให้ขีดอยู่ที่ตำแหน่งเลข 5 นะคะ แล้วเราก็จะทำการขยับฉากเข้าออกนะคะ เพื่อหาตำแหน่งที่เห็นภาพชัดเจนนะคะ ถ้าบอกว่ามันไม่เห็นภาพชัดเจนเนี่ยเราก็จะทำการเลื่อนเลนส์ออกไป 1 เซนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขยับตำแหน่งฉากนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ เมื่อเราเห็นภาพชัดเจนนะคะ หน้าตาของภาพนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการวัดค่านะคะ โดยที่เมื่อวัตถุอยู่ที่0ใช่ไหมคะ เลนส์อยู่ที่6นะคะ เพราะฉะนั้นระยะวัตถุก็คือ6นะคะ เราก็จะบอกได้เลยอยู่เป็น6นะคะ ในขณะที่ตำแหน่งภาพเนี่ยอยู่ที่ 21.1 นะคะ เพราะฉะนั้นจากตำแหน่งที่ 6 ถึง 21.1 เนี่ยก็จะมีค่าอยู่ที่ 15.1 นี่ก็จะเป็นระยะภาพนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนนะคะ เอาเลนส์เบอร์ 2 มาใช้ แล้วก็ทำการทดลองซ้ำนะคะ เหมือนกับเลนส์เบอร์ 1 เลยนะคะ นี่เป็นเลนส์นูนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการทดลองกับเลนส์เว้านะคะ เลนส์เว้าเราจะทำการประกบเลนส์นูนเบอร์ 1 กับเลนส์เว้านะคะ ดังภาพ โดยที่ตำแหน่งเริ่มต้นเนี่ย 5 เซนเนี่ยเราจะให้อยู่เลข 5 เนี่ยอยู่ที่ระหว่างขีดแรกนะคะ กับขีดที่2นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่กึ่งกลางพอดีนะคะ แล้วเราก็จะทำการทดลองซ้ำเหมือนกับตอนทำการทดลองหา ความยาวโฟกัสของ Lens นูนเบอร์ 1 และ Lens นูนเบอร์ 2นะคะโดยการขยับฉากเข้าออกนะคะถ้าไม่ชัดก็เลื่อนเลนส์ออกไปนะคะจนกว่าเราจะได้ภาพที่ชัดเจนนะคะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการบันทึกค่าระยะวัตถุนะคะโดยที่ตำแหน่งเริ่มต้นจากวัตถุถึงเลนส์เนี่ยก็คือจาก0ถึงอย่างในภาพเนี่ยก็ประมาณ10กว่าๆนะคะนักศึกษาก็ไปทำการทดลองดูนะคะนี่เป็นการกะประมาณนะคะเพราะฉะนั้นจากเลนส์ถึงฉากเนี่ยฉากอยู่ที่ประมาณ42นะคะเราก็จะทำการวัดว่าจาก11กว่าๆถึง42เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ